สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะโอเควันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานนะรื้อถอนตรวจเช็คแก้ไขปัญหา ที่ลูกค้าเจอหน้างานคืออะไรคือนะ น้ำรั่วลงไปที่ฝ้าชั้นล่างนะลูกค้าแจ้งว่ามันจะรั่วเฉพาะตอนกดชักโครกพอกดชักโครกเสร็จเนี่ยมันจะหยดติ๋งติ๋งติ๋งลงไปที่ฝ้าชั้นล่างนะฮะโอเคคราวนี้เราสันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับว่าปัญหาเนี้ยเกิดจากการติดตั้งชักโครกที่หน้างานไม่ได้มาตรฐานแล้วแก้ไม่ถูกต้องคืออาจจะผ่าสไลด์พื้นแล้วไม่ทำกันซึมนะทำให้น้ำซึมสะสมผ่านรอยผ่ารอยสกัดเดี๋ยวเราก็จะทำการรื้อชักโครกออกมานะฮะแล้วก็ ทำการ ตรวจเช็คท่อว่าเป็นแบบไหนยังไงแล้วทำการแก้ไขด้วยการใส่ตัวท่อเยื้องศูนย์แล้วก็ทำกันซึมนะก็จะจบปัญหาเรื่อง น้ำรั่วซึมสะสมไปลงไปที่ฝ้าชั้นล่างได้แบบ 100% แน่นอนเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าหลังจากที่เรารื้อมาแล้วหน้างานเป็นแบบไหนยังไงนะครับเป็นตามที่เราสันนิษฐานไว้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานะฮะรื้อโถชักโครกตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะพามาดูหน้างานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะฮะสาเหตุนะฮะที่ทำให้น้ำมันรั่วลงไปที่ฝ้าชั้นล่างเกิดจากอะไรนะฮะนี่ดู เกิดจากสิ่งนี้เห็นไหมฮะเนี่ย มีการผ่าสไลด์พื้นเห็นไหมฮะแล้วท่อเนี่ยมันถูกบากถูกผ่าลงไปแล้วผ่าสไลด์โอเคนะฮะสาเหตุทำให้น้ำรั่วก็คือมันก็จะรั่วจากรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะฮะแล้วก็ ซึมสะสมตามรูคอลิ่งท่อพวกนี้แล้วก็ลงไปที่ ฝ้าชั้นล่างนะฮะคราวนี้นะฮะเทคนิคแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะฮะเราก็จะทำการผ่าสกัดพื้นนะฮะเพื่อที่จะใส่ท่อเยื้องศูนย์ เคสนี้เราจะใส่เยื้องศูนย์ประมาณ3เซนนะฮะแล้วก็ผ่าสกัดฝังท่อเยื้องลงไปแล้วก็แต่ง Flex Shield water plug กันซึมนะแล้วก็ติดตั้งชักโครกกลับให้ถูกต้องตามวิธีการก็จบปัญหาน้ำรั่วลงฝ้าชั้นล่างและกลิ่นแบบ 100% แน่นอนนะครับ ครับหลังจากที่เราผ่ารื้อชักโครกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูปัญหาสาเหตุที่ทำให้น้ำมันรั่วลงไปที่ชั้นล่างนี่เห็นไหมฮะจะเจอไอตัวมีการผ่าสกัดพื้นเพื่อให้มันได้ระยะติดตั้ง30นะแล้วก็ไม่มีการแต่งกันซึมนะน้ำทุกหยดที่มาจากชักโครกมันก็จะไหลผ่าน รอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะฮะแล้วก็ซึมสะสมลงไปที่ชั้นล่างนะเดี๋ยวคราวนี้วิธีการแก้ไขเราจะแก้ไขด้วยการ ผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องศูนย์ทำกันซึมนะก็จบน้ำรั่วลงฝ้าแบบ 100% แน่นอนนะครับ หลังจากที่เรารู้ปัญหาแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นการแก้ไขปัญหานะฮะก็คือปัญหาที่เจอคือระยะท่อมันไม่ได้ 30.5 ผ่าสไลด์แล้วก็ ทำไว้ไม่ดีน้ำเลยรั่วซึมรอยผ่าสกัดลงไปชั้นล่างนะเดี๋ยวมาเช็คระยะนะฮะ ระยะเดิมมันแค่ 26 เซน ตีไป 25 เซน 26 เซนนะฮะหายไปประมาณ 5-6 เซนคือตรงนี้ คราวนี้เราแก้ไขอย่างที่บอกคือแก้ไขด้วยท่อเยื้องขนาด 5 เซนแบบนี้วิธีการก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้ เสียบแบบนี้นะฮะแล้วก็ผ่าพื้นเพื่อที่จะฝังให้อันนี้มันเสมอพื้นกระเบื้องแล้วก็ทำกันซึมนะเดี๋ยวพอเราใส่ท่อไปเราไปเช็คระยะกันนะครับ จะสังเกตมันก็จะได้ระยะติดตั้งที่30เซนครึ่งพอดีเป๊ะๆอาจจะบวกลบนิดหน่อยเดี๋ยวขยับหาได้นะ โอเคก็แนะนำให้แก้ไขกันลักษณะแบบนี้นะจะได้จบปัญหาน้ำรั่วลงฝ้าแล้วก็กลิ่นนะครับ นะฮะหลังจากที่เราผ่าสกัดพื้นแล้วนะฮะก็จะได้หน้างานเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็คราวนี้ก็ทำการใส่ตัวท่อเยื้องไปใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ สำคัญคือให้ขอบอันเนี้ยเสมอพื้นกระเบื้องนะฮะแล้วก็รอยผ่ารอยสกัดพวกเนี้ยจะต้องถูกแต่ง ด้วย กันซึมนะเราเลือกใช้เป็น water plug กับ Flex Shield นะฮะในการที่จะปิดรอยผ่ารอยสกัดแล้วก็ใส่ไปลักษณะแบบนี้ แล้วก็ทำการปิดรูให้หมดให้เหลือแค่ขอบยางสีขาวกับสีดำเพื่อที่จะใส่ตัว connector นะฮะ แล้วก็ มาดูระยะท่อเนี่ยเดิมมัน 25-26 เซน เดิมมันอยู่ประมาณนี้ คราวนี้พอเราผ่าสไลด์ไปเยื้องมา5เซน ระยะมันก็ได้30เซนครึ่ง30เซนครึ่งพอดีเป๊ะนะฮะ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ ก็ต่อไปก็จะเป็นการทำ water plug ทำการซึมแล้วก็ ติดตัวอุปกรณ์ connector แล้วก็ยกชักโครกวางก็คือว่าจบ แบบ 100% ฮะถ้าแก้วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมเชื่อว่ามันง่ายนะฮะง่ายและเป็นงานไม่ยุ่งยากนะฮะแล้วก็ได้ผลแบบ 100% แน่นอนนะครับโอเคจบครับสวยงาม โอเคหลังจากที่เราแก้ไขเรียบร้อยนะฮะก็ หน้างานก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะท่อ ขอบบนของท่อตัวนี้นะฮะมันจะอยู่ เกือบเกือบเสมอพื้นกระเบื้องนะซึ่งมันเป็นการ วางที่อาจจะใช้ได้นะอย่าให้มันสูงเกินถ้าสูงเกินเนี่ยมันจะลอยนะ โอเคพออันนี้เสร็จอันนี้เป็นปูนยาแนวสีขาวนะซึ่งก่อนที่เราจะแต่งปูนยาแนวเนี่ยเราได้ทำการใส่ตัว water plug นะ water plug คือการซึมแบบแห้งเร็วนะปิดรอยผ่ารอยสกัดทุกอย่างแล้วนะก็เอาตัวท่อเยื้องเข้าไปแล้วก็เก็บขอบด้านนอกให้เรียบนะสำคัญคือ เสมอพื้นกระเบื้องหรือว่าสูงประมาณสักเซนหนึ่ง2เซนได้นะฮะโอเคคราวนี้นะฮะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาตัวชุดปะเกณฑ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นเนี่ยมาวางตรงนี้นะพอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะยกชักโครกเนี่ย มาติดตั้งก่อนก็คือสำคัญคือจะต้องวางให้ตรง center นะครับ ก็ โอเคสวยงามครับจบครับ